ตำนานอาถรรพ์ของช่างตีดาบ 999 เพชร อะไรคือ 999 เพชร ก็กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะคุณผู้ชมรอบนี้มีของรางวัลใหญ่เป็น skin ice wall สีแดงอันนี้ แล้วก็ชุดของตัวผู้ชายเป็นโทนเปลวเพลิงนะ ก็กดเข้าไปกันเลยครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาดูกิจกรรมใหม่กัน วงล้อมหัศจรรย์ กิจกรรมนี้มีของรางวัลใหญ่ 3 อย่างก็คือไอวอลเพชร 999 และก็ชุดเซ็ตของตัวผู้ชายนะฮะ แล้วก็มีของรางวัลโบนัสด้านบนนี้ด้วย ซึ่งวิธีการเล่นเหมือนเดิมเลยมีสุ่ม 1 ครั้ง 10 ครั้ง และพิเศษ 1 ครั้ง ซึ่งผมจะสุ่มแบบทีละ 10 ครั้ง รัวยาวไปเลยนะ อย่างแรกเนี่ยเรากดปิดแอนิเมชันกันก่อน แล้วก็กดสุ่ม ปิดแจ้งเตือน กดยืนยัน ปาบแรก เอ้ย เพชร 99 ออกเลยเหรอ เอ้ย มาไวแปลกๆอะป้าบ 2 ป้าบ ได้คูปอง ปั๊บ 3 มา คูปอง 4 5 6 เฮ้ย ได้เพชร 99 7 เพชรมาอีกแล้ว 8 เอ้ย มาคู่เลยรอบนี้ 9 10 11 12 อุ้ย รอบนี้มาคู่เลยนะ 13 อุ้ย รอบนี้มา 3 อันพร้อมกัน นี่ผมกำไรหรือขาดทุนครับเนี่ย
14 15 16 17 18 19 20 21
22 อุ้ย รอบนี้มา 3 อันอีกแล้ว
23 24 25 26 27 28
29 อ้าว มาแล้วนะ ชุดตัวผู้ชาย โอ้โห 29 รอบเพิ่งจะออก แต่ว่าไอวอลเนี่ยยังไม่มาเลยนะ
30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42
43 เฮ้ย ผมว่าไม่น่าใช่แล้วนะคุณผู้ชม มันไม่น่าจะออกยากขนาดนี้นะ หรือผมพลาดอะไรไป ไหนขอดูชุดก่อน อย่างแรก นี่ไง ชุดน่ะมันมาแล้วนะ เนี่ย ได้แล้ว แต่ว่าไอวอลเนี่ยผมว่าผมตกสำรวจหรือเปล่า เนี่ยมันมีแจ้งเตือน โอ้โห นี่ไง มันออกมาแล้วนี่นา เอ้า แล้วที่ผมกดสุ่มไปเมื่อกี้ มันคืออะไรครับ ไอวอลหน้ายักษ์ลายไฟมันออกมาตอนไหนอะเมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะ ไหนผมขอย้อนดูประวัติหน่อยนะ คืองงมากเลยมันมาตอนไหน รอบแรกเนี่ยยังไม่มีได้แค่เพชรกับคูปอง รอบ2ล่ะ อันนี้ได้คูปอง รอบ3 นี่ไงไอวอลผมได้ตั้งแต่รอบที่3แล้วนะเนี่ย แต่มันไม่โชว์หน้าแรกไง มันโชว์แค่พวกคูปองกับกล่องสุ่ม จริงๆมันควรจะเอาไอวอลที่เป็นของรางวัลใหญ่มาอยู่ข้างหน้านะ เราก็ไม่ได้กดเข้ามาดูไง โอ้ และไอที่สุ่มไปรัวๆเมื่อกี้คืออะไร จากจะกำไรกลายเป็นขาดทุนเฉยเลย อ่ะมาดูชุดกันดีกว่านะก็เป็นชุดเซ็ตของตัวผู้ชายที่ซ่อนแค่เกาะอย่างเดียวไม่ได้ซ่อนเป่านะแล้วก็บอกว่าแสดงเอฟเฟกต์พิเศษขณะต่อสู้ด้วยเอฟเฟกต์พิเศษคืออะไรน่าจะเป็นพวกเปลวไฟรอบๆชุดนี้แน่เลยนะฮะ ก็สำหรับกิจกรรมเนี้ยใครจะสุ่มอ่ะก็อย่าลืมเช็คของรางวัลหน้าหลังๆด้วยนะอย่ากดรัวๆแบบผมนะครับไม่อย่างนั้นก็จะเป็นแบบนี้ โดนไปทั้งหมดเนี่ย 3,638 เพชรหรือประมาณ 1,000 บาทเลยนะครับโอ้สบายตัว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูชุดกับไอวอลกันในโหมดหัวโตนะวันนี้กลับมาเปิดให้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโหมดนี้ต้องบอกว่าเป็นโหมดที่ผมชอบมากที่สุดใน Free Fire แล้วแหละใครคิดถึงโหมดนี้ก็รีบๆเข้าเกมเลยนะฮะเพราะรู้สึกว่ารอบนี้จะเปิดให้เล่นแค่ไม่กี่วันเองนะ
Okay.
มาลุยกันดีกว่านะครับวันนี้สุ่มทีมมาเจอใครบ้างครับเนี่ยกวางนิวครอบครัวที่รัก โอ้ชื่อนี่คล้องจองกันเลยนะเนี่ยกวางนิวครอบครัวที่รัก ออกแนวแบบเขียนเรียงความอ่ะ แปะกับระเบิดไว้ก่อนเผื่อใครเขาวิ่งมึนๆมาเหยียบได้1คิว เอ้าเบอร์4ไปโดนอะไรเอ่ย ต้นเกมก็ตัวใครตัวมันก่อนนะเฮ้ยแล้วทำไมหมวกเวล3มันเป็นสีน้ำเงินครับ ลดความเสียหาย 66% ความทนทาน230อ๋อมันเป็นหมวก skin ครบรอบ4ปี GM ลืมมาออกแน่เลย อะไรนะ พี่พศตัวจริงหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่พี่พศตัวจริงเนี่ยตัวปลอมเพราะว่าตัวจริงอะนอนอยู่บ้าน <laughs> นั่นนอนอาจจะสงสัยตัวจริงตัวปลอม ตัวจริงไม่มาวิ่งในเกมนะตัวจริงนอนกินขนมอยู่ที่บ้านนะครับ มาได้ปืนระเบิดและ1กระบอก ขึ้นไปเคลียร์ไอ้ตีบนก่อน ปืนระเบิดเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากเพราะว่าโหมดนี้เราเก็บกระสุนได้แบบไม่จำกัดนะครับ จะแบก 20-30 ลูกก็เก็บไปเถอะแต่ว่าโหมดปกติทั่วไปเนี่ยมันทำไม่ได้นะ นี่ เจอละ จังวันนี้สับยิง จังวันนี้สับยิง เต็มตี้เลยนะ หยอดปืนระเบิดไปหยอดไปอีกลูกหยอดไปอีกลูก ไม่เตก เอาไปอีกลูก <laughs> เอาไปอีกลูกเอาเรียบร้อยแตก2 MGL มันยังยิงไม่ค่อยสะใจนะเดี๋ยวต้องไปหา M79 ในโกดังมีคน เต็มเลยนะเนี่ยลูกศรมาทุกทิศทุกทาง ส่งระเบิดไปเช็คระยะหน่อย โอ้ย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 ใครข้อขวามาหลบแป๊บ หมวดนี้มันตายแล้วเกิดได้เรื่อยๆนะคนมาเลยมาทุกทิศ เจอแล้วหนึ่ง เอาไปอีกลูก เอาไปอีกลูก แล้วใครเคาะหลัง เคาะหลังเหรอ เอา วิ่งวิ่งอยู่วูบซะงั้น ช่วยยิงใช่ไหมหึเอ้า โอ้โหกดตายดีกว่า ล้มปุ๊บนี่ไม่ต้องรอเพื่อนดึงเลยนะ ไปโดดใหม่ไวกว่านะ เดี๋ยวรอบนี้เราลงบนปล่องกันบ้างดีกว่านะครับความสนุกของโหมดนี้ก็คือตรงนี้แหละตายปุ๊บแล้วมันก็เกิดใหม่ได้เรื่อยๆแล้วก็มีปืนมาให้1กระบอกด้วย
Okay.
รอบนี้ผมได้ฟาร์มาร์ทนะเจอผู้สาวนั่งฟาร์มอยู่สวัสดีจ้าคุณตำรวจตำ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 เรียบร้อยเฮ้ย เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันเฮ้ย นี่แน่หัวแตกไปดีอุ้ยตกใจหมดเลยเพื่อน สวัสดีพี่จีมิน มารัวจัดๆดูดของก่อน บางทีก็ไม่จำเป็นต้องซ้ำนะยิงล้มปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบดูดของ อุ้ยนี่เจอแล้ว M79 เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนลงมาโถมเราไอ้บนเนี่ยมันโซนอันตราย คิดถึงหอแบบเก่าอะแบบเก่ามันจะเป็นแท่นเรียบๆเฮ้ย เล็งอะไรหึ เล็งอะไรโอ้ แต่คู่กดตายดีกว่า ตายปุ๊บต้องรีบกดโดดลงมาเก็บปืน ถ้าเกิดว่าเราลงช้าเนี่ยโดนขโมยแน่นอนเมื่อกี้อุตส่าห์ได้ M79 และยิงอย่างยากเลยข้างบนนี้ คือคิดถึงแพทเก่ามากเลยสมัยนั้นปล่องบีมามันจะไม่กลวงแบบนี้นะมันจะมีฝาปิดด้านบนคนชอบลงมาดวลกัน มาดี
ตัวปลอม
อะไรนะ <laughs> พี่พศตัวปลอมเปล่า รอแป๊บนอนๆนี่แน่เรียบร้อย ดูดของให้ไว ก่อนที่จะโดนโถมอีกรอบ คือน้อนๆอาจจะสงสัยนะว่าในเกมเนี่ยตัวจริงหรือตัวปลอมก็ขอตอบให้ชัดๆอีกทีนึงนะว่าที่เห็นอยู่เนี่ยตัวปลอมนะเพราะตัวจริงนอนอยู่บ้าน <laughs> เฮ้ย ผู้สาวผู้สาวเอาเรียบร้อย คนนี้ลงข้างบนตลอดเลยนะสงสัยอยากจะใส่เดี่ยว แต่เพื่อนผมเนี่ยไม่มีใครมาลงด้วยเลย รู้สึกเหงายังไงก็ไม่รู้ อุตส่าห์ยึดพื้นที่ได้ กลายเป็นต้องรอต้อนรับศัตรูเลยนะรอเขาโดดล่มลงมาใหม่นะฮะ
Okay.
มาอีกหนึ่งผู้สาว ผู้สาวอุ๊ย ยิงอะไรยิงอะไร <laughs> มานี่ครอบครัวมาลงข้างบนเถอะของอย่างเยอะไม่มีใครช่วยฟาร์มเลย ลงข้างล่างมันป้องกันตัวลำบากนะ มาละหนึ่งเพื่อนผม รอตรงนี้แหละเพื่อนรอต้อนรับนู่น มีปืนไกลก็ยิงเป็นแมงเม่าเลย นี่แน่นี่ <laughs> มาอีกหนึ่งนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 แตกสอง แตกตั้งแต่อยู่บนฟ้า แตกเสร็จเราก็ฟาร์มต่อ เอาไอ้นี่ยังไม่เข็ด ยังไม่เข็ดเหรอ ไม่เข็ดเหรอ แม่ มันยิงลำบากเดี๋ยวรอกลางล่มแป๊บ กลางล่มแป๊บกลาง โอ้มาดูชุดกันดีกว่าระหว่างรอคน และนี่ก็คือชุดใหม่ช่างตีดาบในตำนานนะมาพร้อมหัวขาวทรงผมยาวนะครับ โอ้รีวิวไปก็ระแวงไปกลัวคนโดดลงมาชาร์จจุงเบย เป็นการรีวิวแบบระแวงระแวงนะ โอ้ยมาอีกแล้วไม่เลิกใช่ไหม ไม่เลิกใช่ไหม ไม่เลิกใช่ไหมเอาหมุนหมุน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเอาล่วงและมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง คู่สาวแม่รู้สึกจะเลี้ยวหลบกันหมดเลยนะ ลงมานี่ลงมาตรงๆนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว <laughs> ลมเบี้ยว โดนยิงกดดันอย่างต่อเนื่อง มาอีกหนึ่ง นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหพอเขาโดนยิงแล้วเขาเลี้ยวหลบกันหมดเลยอะ มาคนไม่มาเราก็มาดูไอวอลกันต่อและไอวอลนี่จะดูยังไงเนี่ยต้องวางตรงนี้ แล้วผมก็ต้องวิ่งอ้อมใช่ไหม มันเห็นแต่ข้างหลัง เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงไอวอลโอ้โหเพื่อน อันนี้ขอนะวางแปะไว้ แล้วก็วิ่งวนซ้ายไปวิ่งอ้อมไปดูเป็นการรีวิวที่ลำบากจุงเบยแล้วเพื่อนเล่นไร เควียงระเบิดลงข้างล่าง และนี่ก็คือไอวอล skin ใหม่หน้ายักษ์สีแดงแล้วก็มีเปลวไฟพุ่งออกมานะครับถือว่าสวยใช้ได้เลยนะเอฟเฟกต์พออยู่ในเกมก็มองเห็นชัดอยู่นะครับ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ไม่เข็ดใช่ไหมไปโดดใหม่ <laughs> มาลงกันทีละคนสองคนอยากโดนโถมแบบเยอะกว่านี้อ่ะแบบลงมาทีนึง 7-8 คนอะไรอย่างเงี้ยจะได้มันๆหน่อยนะ นี่แน่นี่แน่ เริ่มยิงเล่นแล้วกระสุนมีเป็นร้อยอ่ะ รวยจัดจัดเฮ้ย นี่แน่ นี่แน่อุ้ยพลาดนี่แน่เอ้ย โอ้โห ตายดีกว่า เกือบหล่อและ M79 กระสุน101สรุปไม่ได้เล่น ไม่น่าห้าวเลยเล่น M79 คู่ โดนศัตรูมาใกล้ๆยิงไม่ทันนะ เอาล่ะตอนนี้เหลือ15วินาทีแล้วนะครับ
Okay.
ลงไปหาไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ยิงผมก่อน จ้าเอ๋เฮ้ย มาคู่เอา แก๊งนี้มาด้วยกันนี่หว่าปะโถคิดว่ามาคนเดียวเอาใหม่ อ้าว จบแล้วเหรอ โอ้บูย่ากันกลางอากาศแบบนี้เลยน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดใหม่ไอวอลใหม่แล้วก็โหมดหัวโตที่กลับมาให้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะกิจกรรมนี้ถ้าใครสุ่มเนี่ยกดดูของรางวัลให้หมดให้ครบก่อนที่จะเริ่มสุ่มใหม่นะครับเพราะว่าบางทีของที่เราต้องการเนี่ยมันออกแล้วแต่มันไม่โชว์เราต้องกดเข้าไปดูนะมิฉะนั้นก็จะเสียเพชรเยอะแบบผมนะฮะ <laughs>